อ้วนมันหนักอย่างนี้
สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นั่นแหละตอนพาร์ทบ่เหตุ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
กูหิวข้าวแล้วซุปกูบ่ได้กินข้าวเที่ยง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว แลงนำกันผัดกะเพรา หมู ปาโต อาหาร ไทยมื้อนี้อาหารคนไทย ยังอีกสองสามคน
ใครบอกกินสิ่งดิบนะ ห่อสม อ่อมหอยบักแซ่บๆหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อ
ใส่อะไรเอื่อยนะบ่
จักมาจากเบ็ดปัจจักย่างไปจ้ะ
ซึ้งลึงไปใส่อีกแล้วบ่อีนี่กันนะบ่ อืม
ผัดกะเพรา
หน่วยแรกกับห้อยเกือบหนาว
เสียบๆพี่น้อง เอาเลยเอาเลยนางโลดนี่นางขางมาเวียนี่เออนางเลย อ่า
เอาอะไร กูเอาเนี่ยมาตักเอาเขา อยากกินข้าวเหนียวบ่
กินข้าวเด้อพี่น้องพี่น้องกินข้าวเด้อ
สบายดีป่ะลูก
สวัสดีพี่น้อง
คนหนึ่งนั่นเลย
ชาวเอื้อยจักเพิ่นย่างไปใส่ เห็นแต่โทรศัพท์มาฉากเบ็ด บ่เห็นคนย่างถือเขาเย็น โอ้ ขนาดเขาฮ้อนช่องติบเนาะถือเขาเย็นเฉย เอามาใหม่เอามาใหม่ แล้วก็มีปิ้งปลา สมหมู
มึงลืมใส่น้ำปลาป่าวะ เออ
เพื่อหมูป่า เออคือตักมา
นี่สมปลาชูแซ่บ บอกเลย หลี สมปลาตองเลยนะ
เรียกไปกินหมูป่าผม
เย้ เย้ สิกินข้าว
ร่างกาย
มันอยู่ใส่เดือนนี้บะ
มันเลยบอกให้เอามาให้ เอาอย่างไรนี่
นั่งดีๆ กินเนาะ
โอ้เย็นเย็นเย็น
กินเลยนะ พอลองฟังละกินกะเนาะ กินเบิ่ง
เนี่ยเลยครับนี่
มันแบบนี้
จะมาดูยังไง
อืม เต็มท้องเลย
ได้นั่งค่ะ
โอ้โหก็อยู่บ่ มันบ่ได้มันบ่ได้อีก
ไป มันจังมันก็สบายดี
ยะ ไม่ยัง
เอาไหม
มา ไปใช่เด่น จอกกูโตไปใช่หมด
มึงอยากเขาไหว้พวกบ่เวีย
จอกเต็มอยู่ไปใช่หมด
ดอกมันเบิดเด้อน่ะมันบ่กระไร มันเป็นสองลิตร
เออ กินอิ่มไม่เติบอยู่หรอก
มันแขนเขาบ่ดี
มึงอยากเขาไหว้โพดยังวะ
เนี่ยเกือบหมด
พาเอาไปใช้ มันเป็นเล่นเกมบ่
มึงคือการอ้วนมึงบ่ต้องว่าอันเสียงในหัวมึงออกมา
เป็นเกมนะเขาเบิ่งหนัง
มันก็ได้อีก แล้วก็
มึงอย่าสุมาพูด ให้บักหลังอยู่ในเหตุการณ์ว่าหูฟังบ่
ไอ้หลังกะลิงใช่
น่ะเห็นบ่
มาเป็น
เล่น
กับบุเทียง
หนูกะลิงคือกันบ่เถียง
กินมาตอนนั้นเอ้า เอ้าเฮ้ย เยี่ยทางเด่น
เนี่ยเอาเยอะเดียว
เล่นยัง
เรือเอาตื่นเล่นเกมเรือ
กลางคืนหรือกลางวัน
กลางเว้นตื่นมาเล่นเกมจนเจ็ดหกเจ็ดโมงได้มันเหรอ
อันนี้ทำปุ๊บมึงเราปุ๊บมึงคืนเลย โอ้ยแปดโมงพอแล้ว ใส่ไหม
เนี่ยมาติวแล้วก็ได้ นี่มา ได้ยุ่งหัวบ่
ล่าสุดเกมขามให้เรา
กลางคืนเหมือนเล่น
นี่มันนั่งกินนี่มัน
ยังยัง
หยิบรถออก
กลางคืนมันเล่นทำมัน เล่นกัน
หายังหายัง เออ
ยังยังเมื่อคืนนี่กำลังม่วน
อะไร
กินแต่เนื้อน้ำบอกกินนะซูนี่เนาะ
ของหน้ามันเปิดอยู่เทิง เรื่อย น้อยน้อยน้อยเบิ้ง
มันจึงลึงมาใส่สองได้นี่
มาแต่อาบน้ำแล้วมาสายโทรศัพท์
แล้วมันไปใส่ต่อ
ห้องน้ำน่ะเปิด
ยกมือล่าสิล่ะ
เนี่ย
ให้กินประจำพี่น้อง แม่นยังบัดนี้สู่ ตู้มาทางไหน หืม
โอ๊ยไม่ถ่าย
The Bluetooth device is ready to pair.
กูตื่นเด้อ
แกจะพังของแท้เอาลูก เออเปิดเปิดแม่สิปิดคลิปเลยแหละไปเปิดแล้วลูกอะ ของแท้กับของแท้ อยากเต้นนะลูกข่อยปลาลุงเอ้ย
The Bluetooth device is ready to
ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะฝาก เป็นกำลังใจให้เด้อฝากเบิ่งผักส้มเนี่ย
The Bluetooth device is
มืดคือ